อุ้ม วันนี้พี่เอาเมี่ยงปลาทอดของโปรดอุ้มมาฝากด้วยนะ
ขับรถไปส่งนายกินเลี้ยงมาสิถึงได้กับข้าวดีๆกลับมาแล้วเนี่ยวันเสาร์แทนที่จะหยุดพักผ่อนไม่เหนื่อยเหรอพี่
เอาน่าไม่เห็นเป็นไรเลย วันหยุดก็ได้ตั้งสองแรง มากินข้าวกัน พี่หิวแล้ว
จ้ะ
พี่โทรคุยกับแม่มา บอกว่ามีผู้ชายมาจีบ ทำไมเรื่องนี้ไม่บอกพี่
จีบเจิบอะไรกันเขาแค่มาคุยกับอุ้มเฉยๆอุ้มแค่พูดเล่นให้แม่ฟังเอง
ได้ข่าวว่าเป็นถึงผู้จัดการเลย ไม่ได้นะอุ้ม คนระดับเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอก
แต่เขาดูไม่มีพิษมีภัยอะไรเลยนะพี่อายุก็น่าจะพอๆพี่อะ
รู้ได้ไง เราอ่ะไม่ทันคนหรอก ดูอย่างเจ้านายพี่ดิ ให้ขับรถไปส่งบ้านเมียน้อยแทบทุกวันเลยนะ คุณนายยังจับไม่ได้เลย
โหพี่ผู้ชายก็ไม่ได้เจ้าชู้เหมือนเจ้านายพี่ทุกคนสักหน่อย
ไม่รู้แหละ พี่เตือนไว้ก่อนเลย อย่าลืมว่าเราเพิ่งมาอยู่ที่นี่ ใครๆก็คิดว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะ แล้วคิดว่าจะมาหลอกเราง่ายๆอ่ะ ต้องระวังตัวไว้
รู้แล้วค่ะขี้บ่นแบบนี้ไงถึงไม่อยากเล่าอะไรให้ฟัง
เก็บตังค์ด้วยค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะ
ลองเงินทอนแป๊บนะ
เจ๊ครับ
อ้าวนิว วันนี้วันหยุด อุ้มไม่ได้มาด้วยหรอ
อุ้มออกไปเที่ยวกับเพื่อนครับ ผมเอากลับบ้านเหมือนเดิมนะ
ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะ นี่จ้ะนุ้งเงินทอน
ก็ฉันว่าวันนี้ก็ว่าจะไปข้างนอกอยู่นะ ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ไม่เห็นว่าเขาจะง้อฉันนะ สงสัยต้อง move on แล้วแหละ
เอ่อคุณครับ คุณทำเงินหล่นนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อุ้ยคู่รักประจำร้านฉันมาแล้ว พบรักในร้านฉันต้องจัดงานคู่ที่นี่ด้วยไหมจ๊ะ
ผมกับนุกเพิ่งรู้จักกันแค่สองเดือนเองนะครับ แซวสนุกเขินแย่แล้วเนี่ย วันนี้เอาเหมือนเดิมนะครับ
ได้จ้ะ
เป็นอะไรไปนุก วันนี้ดูไม่สดใสเลยอ่ะ หรือว่าเบื่อที่นิวพามาร้านเดิมทุกวัน
ไม่ใช่หรอก นุกมีเรื่องให้คิดอยู่อ่ะ
มีอะไรก็บอกนิวสิ เราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอ
คือเดือนนี้นุกส่งเงินไปให้แม่หมดเลยอ่ะ เหลืออยู่แค่
เรื่องแค่นี้เอง
นิวโอนเงินมาให้นุกทำไมอ่ะ
ก็นุกไม่มีเงินไม่ใช่หรอ นิวก็โอนไปให้ใช้ไง ราคาห้องเดือนนี้จ่ายไปหรือยัง
ก็พอจ่ายไปแล้วนี่แหละ เงินก็เลยแทบจะไม่เหลือเลย
นุก นุกย้ายมาอยู่กับนิวไหม จะได้ประหยัดค่าห้องด้วย
แต่นิวอยู่กับน้องสาวนี่ นุกไปอยู่ด้วยมันจะดีหรอ
น้องนิวมันไม่ว่าอะไรหรอก ถึงนุกจะไม่เคยเจออุ้มอ่ะ แต่นิวก็เอาเรื่องนุกไปพูดให้อุ้มฟังทุกวันเลยนะ อุ้มยังบอกอยู่เลยว่าอยากเจอนุก ว่าแต่นุกเถอะคบกับนิวมาจะสองเดือนแล้วนะ ยังไม่พานิวไปเจอที่บ้านเลยอ่ะ หรือว่ากลัวเขาจะรังเกียจที่นิวเป็นแค่คนขับรถ
ไม่ใช่ซะหน่อย นิวก็รู้นี่ว่านุกไม่ค่อยมีเวลา แล้วเวลาว่างของนุกอะก็ให้นิวไปหมดแล้ว
อุ้ม มาพอดีเลย อันนี้นุกแฟนพี่นะ ต่อไปนี้นุกจะย้ายมาอยู่กับเรา
พี่นิวอุ้มขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ นี่อะไรอะพี่ อยู่ๆพี่ก็พาคนอื่นมาที่บ้านอะแล้วก็บอกว่าเขาจะย้ายมาอยู่กับเรา
นุกเขาตัวคนเดียว พี่ก็ให้เขาย้ายมาอยู่กับเราจะได้ประหยัด แล้วเขาก็ไม่ใช่คนอื่นนะ เขาเป็นแฟนพี่
แฟนอะไรอะก่อนหน้านี้อุ้มเคยบอกพี่แล้วให้พาเขามาให้อุ้มรู้จัก พี่ก็ไม่เคยพามา แล้วอยู่ๆเขาจะย้ายมาอยู่บ้านเราเนี่ยนะ
มันไม่เป็นไรหรอกอุ้ม เอานาวันนี้ไปเตรียมตัวด้วยนะ พี่จะพาไปกินข้าวนอกบ้าน เดี๋ยวพี่จะออกไปซื้อของกับนุกนะ เอาอะไรไหม
งั้นอุ้มฝากซื้อยาสระผมที่อุ้มใช้ประจำหน่อย
ยาสระผมยี่ห้อนั้นเหรอ แพงไปหรือเปล่าอ่ะกลิ่นก็ไม่ค่อยหอมด้วย
นี่แอบเอาของอุ้มไปใช้เหรอ ถึงว่าทำไมหมดเร็วจัง
เอานะอุ้ม จะห่วงทำไมเราของแค่เนี้ย ยังไงพี่ก็เป็นคนซื้อให้ไม่ใช่หรอ
แต่มันหลายครั้งแล้วนะพี่ แฟนพี่อะชอบเอาของของอุ้มไปใช้โดยที่ไม่บอกอุ้มก่อน บางครั้งก็ใช้จนหมด บางอันก็ไม่คืน อุ้มต้องตามไปเอาเองถึงห้องอะ
ก็นิวเขาบอกอยู่ว่าให้ช่วยกันประหยัด เธอจะงกไปถึงไหน
พอพอเลย จะทะเลาะอะไรกันนักหนาเนี่ย อุ้มจะทำอะไรก็ทำไป นุกเราไปข้างนอกกันนะ
เงินอะไรอะนิว
เจ้านายนิวเขาให้เงินโบนัสมา นิวว่าจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปเช่าบ้านหลังใหญ่ขึ้น จะได้อยู่กันสบายกว่านี้ นุกเก็บเงินไว้ให้นิวเหมือนเดิมนะ
แต่นุกว่าบ้านหลังนี้มันก็โอเคแล้วนะ เราเก็บเงินซื้อรถไม่ดีกว่าหรอ
นิวว่าบ้านหลังนี้มันแคบ อยู่ไม่เป็นสัดส่วน อุ้มกับนุกก็ทะเลาะกันทุกวัน นิวเลยอยากหาบ้านหลังใหม่
ถึงเราจะย้ายไปอ่ะ เรื่องมันก็ไม่จบหรอกนะ ถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุอ่ะ นิว นิวก็รู้ว่าอุ้มเขาไม่ค่อยชอบนุกอ่ะ นุกลำบากใจมากรู้ไหม เพราะถึงยังไงนุกก็เป็นแค่คนนอก
แต่อุ้มก็น้องนิวนะ
นิวลองคิดดีๆนะ เวลาพ่อแม่นิวมีครอบครัวก็ต้องย้ายออกไปอยู่ที่อื่น อุ้มมันโตแล้ว จะให้อยู่กับเราไปถึงเมื่อไหร่อ่ะ หรือว่าจริงๆแล้วนิวไม่ได้คิดจริงจังกับนุก
จริงจังสิ นุกก็รู้ว่านิวอยากสร้างครอบครัวกับนุกแค่ไหนอะ เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวนิวคุยกับอุ้มเอง
นี่พี่จะไล่อุ้มออกจากบ้านเหรอ โดนแฟนกล่อมมาแล้วสิ
มันไม่ใช่อย่างนั้น พี่เป็นคนคิดเรื่องนี้เอง
หลงกันขนาดเนี้ยคิดว่าอุ้มดูไม่ออกหรือไง ตอนอุ้มจะมีแฟนนะพี่ก็มาห้าม ที่ตัวเองอะพาเข้าบ้านเฉย และนี่จะไล่อุ้มออกจากบ้านอีก พี่อย่าลืมสิว่าบ้านหลังนี้อุ้มก็ช่วยออกเหมือนกันน่ะ
อุ้มรับผิดชอบตัวเองได้อยู่แล้วนี่ จะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ต่างกันหรอก
อุ้มไม่ย้ายไปไหนทั้งนั้นน่ะ ถ้าพี่จะย้ายก็ไปกับแฟนพี่เถอะ
โอเค ไม่ย้ายก็ไม่ย้าย แต่พี่จะหาบ้านเช่าที่ใหญ่กว่านี้นะ จะได้ไม่ต้องอึดอัดกัน เดี๋ยววันนี้พี่จะไปวางมัดจำเรื่องที่อยู่ใหม่ ต่อไปนี้จะได้ไม่มีปัญหากันแล้วนะ
นิว เงินนิวที่ฝากนุกไว้มันหายไปไหนไม่รู้อะ
อะไรนะ เงินหายเหรอ หาดูดีหรือยัง
นุกเก็บไว้ตรงนี้จริงๆนะนิว เมื่อเช้าตอนนุกเอาออกมานับมันยังอยู่ครบอยู่เลยอะแต่พอนุกจะเอาไปให้นิวเงินมันก็หายไปแล้วอะ
แล้วมันจะหายไปไหนได้อะถ้าไม่มีคนเอาไป
นี่เธอหาว่าฉันเป็นคนเอาไปเหรอ ถ้าฉันเอาไปจริงๆ คงไม่ต้องรอให้ถึงวันนี้หรอกมั้ง
ก็พี่เป็นคนถือเงินคนสุดท้ายไม่ใช่หรอ
แต่บ้านหลังนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ฉันกับนิวนี่ ห้องน้องสาวนิวอะลองค้นดูหรือยัง
อย่ามาพูดแบบนี้นะ เงินของพวกพี่อ่ะฉันไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ
แต่พี่เห็นด้วยนะ ถ้าจะค้นก็ต้องค้นให้ทั่วบ้าน
เอองั้นก็เชิญค้นกันตามสบายเลย เพราะฉันไม่ได้เอาไปอยู่แล้ว
นี่ไง อุ้มไหนบอกไม่ได้เอาไปอ่ะ
ไงล่ะนี่แกคิดว่าแกซ่อนมิดชิดแล้วใช่ไหมหัวขโมยอ่อนหัดจริงๆ
ไม่ใช่นะพี่นิว อุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเงินมาอยู่ในห้องอุ้มได้ไงอ่ะ นี่เธอใส่ร้ายฉันใช่ไหม
นี่จะบ้าเหรอฉันไม่ทำอะไรน้ำเน่าขนาดนั้นหรอกนะเธอนั่นแหละที่เป็นคนขโมยเงินไปหลักฐานก็เห็นอยู่คาตา
พี่ไม่คิดว่าอุ้มจะเป็นคนอย่างนี้นี่มันเงินเก็บทั้งชีวิตการทำงานของพี่เลยนะ
คงจะขโมยไปให้ผู้ชายแล้วสินิวเราต้องอยู่ร่วมบ้านกับคนแบบนี้อีกเหรอ
ให้สาบานไหมว่าฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆอ่ะ พี่นิวพี่ไม่เชื่ออุ้มหรอ
พี่ว่าเราคงอยู่ร่วมบ้านกันไม่ได้แล้วล่ะอุ้มเดี๋ยวพี่ให้เงินก้อนหนึ่งแล้วออกไปหาที่อยู่ใหม่นะ
พี่นิว
นี่ถือว่าพี่ใจดีที่สุดแล้วนะ
ถ้าไม่อยากให้อยู่ด้วยอ่ะบอกกันดีๆก็ได้ต้องทำมันถึงขนาดนี้เลยเหรอ งั้นก็เชิญอยู่กันตามสบายเลยอุ้มมันส่วนเกินอยู่แล้วนี่
อุ้มโทรไปฟ้องแม่แล้วแต่ก็ยังดีที่รู้ว่ามันกลับบ้าน
ลาออกจากงานก็กลับบ้านไปเลยเหรอ แต่ก็ดีแล้วแหละนุกไม่อยากอยู่ร่วมบ้านกับคนนิสัยขี้ขโมยแบบนั้นอะ แล้วนิวจะเอายังไงต่อล่ะไหนๆบ้านหลังนี้ก็มีแค่เราสองคนแล้วเราเปลี่ยนใจเอาเงินไปซื้อรถดีไหม
อืมนิวก็ว่างั้นแหละจะได้มีรถไปส่งนุกที่ทำงานนุกจะได้ไม่ต้องนั่งรถเมล์
เดี๋ยวนุกมานะ เฮ้ยใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวรีบไป นิวเพื่อนนุกโทรมาบอกว่าจะตายอ่ะนุกขอไปอยู่ดูแลเพื่อนได้ไหมเพื่อนไม่มีใครเลย คืนนี้นุกอาจจะไม่กลับนะอาจจะอยู่ค้างกับเพื่อน
หรอได้สิให้นิวไปส่งไหมล่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวนุกนั่งแท็กซี่ไปก็ได้ไปก่อนนะ
นุกเมื่อวานไม่กลับบ้านทำไมไม่บอกนิวโทรไปก็ไม่รับนายบอกว่าจะค้างแค่คืนเดียว
นุกเหนื่อยมากเลยนิวเพื่อนนุกอาการไม่ดีเลยอ่ะต้องดูแลใกล้ชิด
อ๋อเหรอแย่เลยนะแบบเนี้ย งั้นครั้งหน้าให้นิวไปด้วยไหมเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ช่วยกัน
ตอนนี้มันไม่อยากเจอหน้าใครเลยอ่ะนอกจากนุก นิวเข้าใจนุกหน่อยนะช่วงนี้นุกอาจจะต้องไปอยู่เป็นเพื่อนมันบ่อยหน่อย
นิวเข้าใจนุกนะ นิวไม่อยากกลับบ้านคนเดียวเลยอ่ะ อุตส่าห์บอกแม่ว่าจะพาลูกสะใภ้ไปไหว้
เอาไว้คราวหน้านะ ยังไงช่วงที่นิวกลับบ้านอ่ะ นุกจะดูแลบ้านนี้เอง
แล้วต้องไปดูแลเพื่อนอยู่ไหม นุกไม่ได้อยู่บ้านเลยนะ จะเป็นเดือนแล้ว
ดีขึ้นแล้วแหละ แต่นุกคงต้องแวะไปหาบ้าง แต่ยังไงช่วงที่นิวไม่อยู่อ่ะ นุกจะมาอยู่บ้านแล้วกัน
งั้นนิวไปก่อนนะ เดี๋ยวนิวไม่ทันรถ
ฮัลโหลนิว นิวเพิ่งถึงบ้านเหรอ อืม นุกก็อยู่บ้านไง นิวรีบกลับมานะ นุกเหงาอ่ะ คิดถึงนิวด้วย อืม โอเคค่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ เพื่อนนุกยังคิดสั้นอยู่ไหม
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ขอโทษด้วยนะ ที่นุกห่วงแต่เพื่อนอ่ะ ไม่มีเวลาให้นายเลย
แค่นุกยอมกลับมาคืนดีกับนาย แค่นี้นายก็ดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ต่อไปไม่เอาแล้วนะนุก มาเลิกกันง่ายๆแบบนี้ ช่วงที่นุกไม่อยู่ นายอยู่คนเดียวไม่ได้เลย รู้ไหม
รู้แล้วนะ วันนี้นายจะไปเตะบอลกับเพื่อนใช่ไหม ไอซ์มารับใช่หรือเปล่า
อืม เดี๋ยวไอ้มารับมาส่งเหมือนเดิม เออ วันก่อนอ่ะ ไอ้มันพาแฟนมาส่งนายด้วยนะ
แฟนไอซ์คนที่เคยเล่าให้ฟังอะเหรอ ไอซ์นะไอซ์อยู่ดีๆก็ไปหาภาระใส่ตัว เป็นถึงผู้จัดการมีหน้ามีตา แต่ทำไมถึงไปคบกับคนแบบนั้นน่ะ
ช่างมันเถอะ มันก็คงคิดดีแล้วแหละ เดี๋ยวนายไปเตรียมตัวเตะบอลก่อนนะ เดี๋ยวรีบกลับมา
ตามสบายเลยค่ะ ยังไงคราวนี้นุกก็อยู่กับนายทั้งอาทิตย์อยู่แล้ว เพื่อนนุกดีขึ้นแล้วนะ อาทิตย์นี้ไม่ต้องไปอยู่ด้วยแล้วค่ะ
ได้ยินกับหูแล้วใช่ไหมที่เขาโกหกว่าเขาอยู่บ้านอะพอพี่ออกจากบ้านปุ๊บเขาก็ไปหาแฟนเขาปั๊บเหมือนกัน พี่บอกเขาว่าพี่ไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งเขาก็ไม่อยู่ทั้งอาทิตย์เหมือนกัน
นี่นุกเป็นแฟนกับเพื่อนคุณจริงๆเหรอ
อุ้มก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน แต่ถ้าวันนั้นอุ้มไม่เห็นกับตา
ไว้เจอกันนะไอ้ ไปก่อนนะน้องอุ้ม เดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวพี่จะพาแฟนไปเฝ้าเตะบอลด้วย อุ้มจะได้ไม่เหงา
เป็นไรอะอุ้ม ทำไมทำหน้าตกใจแบบนั้น
นั่นแฟนพี่นายเหรอพี่ไอซ์
ใช่ ชื่อนุกอะเพิ่งกลับมาคืนดีกันได้เดือนหนึ่ง มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าไม่มีอะไรอ่ะ ฮัลโหลพี่นิว
งั้นไปกันเลยไหมครับ ผมนัดกับนายไว้จะไปรับห้าโมง
อย่าพานายกลับดึกนะ นุกรอกินข้าวอยู่
แหม กลับมาคืนดีกันแล้วจะตัวติดกันได้ไง แบ่งเวลาให้เพื่อนมึงสิ
กลับมาคราวนี้ฉันคงไม่ให้นุกหายไปไหนแล้วแหละ
ระวังเขาจะหายไปดูแลเพื่อนที่บอกว่าจะตายนะครับ
นิว
คนนี้ใช่ไหมคะพี่นาย แฟนพี่ที่จะพาแม่อุ้มรู้จักอ่ะ จริงๆแล้วอุ้มรู้จักเขามาก่อนแล้วล่ะค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใคร
ผมเป็นพี่ชายของอุ้ม แล้วก็เป็นแฟนนุก แฟนของคุณไง
นี่อุ้มเป็นแฟนไอซ์เหรอ ไหนบอกว่ากลับบ้านไปแล้วไง
คุณคงไม่รู้สินะ ว่าช่วงที่คุณเลิกกันน่ะ นุกเขามาคบกับผมอยู่ แล้วไปคืนดีกันตอนไหนผมก็ไม่รู้ ปล่อยให้ผมโง่อยู่คนเดียวตั้งนาน ตอนน้องมาบอกผมอ่ะ ผมยังไม่เชื่อเลยนะ ไงนุกไม่ยอมกลับบ้านนอกกับนิว เพราะบอกว่าจะเฝ้าบ้าน เป็นไง นิวนอนอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งแล้ว ยังไม่เห็นนุกกลับบ้านเลยนะ
นี่หมายความว่านุกมีโลกสองใบเหรอ ที่ผ่านมาที่นุกบอกว่าไปดูแลเพื่อนที่แท้ไปอยู่กับแฟนใหม่เหรอ นุกทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็นุกเลือกไม่ได้นี่ นุกไม่คิดว่านายจะกลับมา ส่วนกับนิว นุกก็ทิ้งนิวไม่ได้ เพราะนิวให้นุกได้ทุกอย่าง จะให้นุกทำยังไง
ทำไมเห็นแก่ตัวอย่างนี้วะ ถ้าคุณอยากได้ผู้หญิงคนนี้ก็เอาไปเลยนะ เสื้อผ้าผมเก็บมาให้แล้ว จะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปเอาอีก
ผมก็ไม่เอาอ่ะ นุกไปเก็บของออกจากบ้านผมเดี๋ยวนี้เลยนะ ผมเกลียดที่สุดเลยผู้หญิงแบบนี้
ไหนนายบอกว่าถ้านุกกลับมานายจะไม่ทิ้งนุกแล้วไง
ก็ตอนนั้นฉันไม่รู้นี่ว่าเธอจะคบซ้อนแบบนี้ ฉันไม่น่ากลับมาเลยว่ะโคตรเสียเวลาเลย
เข้าใจความรู้สึกของฉันตอนที่ถูกเธอใส่ร้ายจนต้องออกจากบ้านแล้วยังอะ
เราไปกันเถอะ
นิว นิว โอ๊ย นาย นาย นาย